สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้ครับบอยนำรถยนต์ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับรุ่น XLS นะครับราคาอยู่ที่ 879,000 บาทนะครับคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับดีเซลนะแล้วก็มีการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมด้วยต้องบอกว่าตกแต่งแบบตามใจลูกค้าเลยนะครับลูกค้าอยากได้รถสีดำตัดกับสีแดงนะครับอันนี้บอยจัดทรงให้เลยนะครับว่าตามใจที่ลูกค้าต้องการนะครับก็เดี๋ยวมาดูครับว่าคันนี้บอยตกแต่งอะไรบ้างครับเชิญรับชมครับ ด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับบอยทำการเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับเป็นกระจังหน้าทรงเดียวแรปเตอร์นะครับลูกค้านะครับอย่างที่บอยบอกนะครับว่า request สีแดงตัดดำนะครับตัวกระจังหน้าอักษร FORD เนี่ยก็ทำเป็นสีดำแล้วก็ตัดขอบแดงแล้วก็ตัวของ ขอบนะครับขอบตรงกรอบเนี่ยทั้งหมดนะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะ จะทำเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ไฟ LED นะครับ3จุดสีเหลืองนี้เลยนะครับตัวรถเองนะครับก็จะมีระบบ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับไฟตัดหมอกนะครับมีให้นะครับ ตัวไฟตัดหมอกเนี่ยต้องบอกว่าเวลาลูกค้าเลี้ยวนะครับฝั่งไหนเนี่ยไฟตัดหมอกก็ติดด้วยนะครับบางทีลูกค้าสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไฟตัดหมอกติดข้างเดียวนะครับก็จังหวะที่เราเลี้ยวนะครับไฟก็จะเพิ่ม ติดขึ้นมาเพิ่มความสว่างให้กับรถของเรานะครับ แล้วก็ ตัวของ คิ้วล้อนะครับคันนี้บอยก็ทำการทำสีนะครับเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ติดสติกเกอร์นะครับติดสติกเกอร์กราฟิกเนี่ยลูกค้าเลือกลายม้านะครับเป็นสีแดงนะครับแบบนี้เลยนะ ตัวล้อแม็กนะครับก็จะเป็นล้อแม็กนะครับเปลี่ยนใหม่นะ ปกติเนี่ยล้อเป็นขอบ 17 นะครับ ล้อแม็กเนี่ยจะเป็นขนาด 2560 R18 นะครับเป็น ยาง all terrain ของซูแม็กนะครับแล้วก็คันนี้ทำการเปลี่ยนลูกหมากนะครับแล้วก็ทำการยก2นิ้วให้นะครับแบบนี้เลยนะครับ ตัวล้อแม็กเองเนี่ยต้องบอกว่าลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกลายได้ด้วยนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะมีติดในส่วนของ ราวหลังคานะครับฟิล์มเซรามิกแล้วก็กันสาดนะครับให้นะครับ ด้านท้ายเองนะครับ จะมีที่เหยียบนะครับที่เหยียบขึ้นนะครับด้านท้ายนะครับแล้วก็ตัวของกระบะท้ายด้านหลังเนี่ย ตัวฝาท้ายเนี่ยก็จะทำการใส่ ตัว แผ่นครอบนะครับ FORD นะครับสีดำตัดแดงนะครับแล้วก็ Ranger สีแดงอะคริลิกแบบนี้เลยนะครับ ก็เรียกว่าแต่งตามใจลูกค้านะครับลูกค้า request มาก็ จัดให้นะครับ อยากได้แบบไหนนะครับบอกบอยได้เลยนะครับแล้วก็ ถ้าสนใจนะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกับบอยได้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ086นะครับ323 2518นะครับหรือว่า add ID Line บอยตามเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับวันนี้บอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้บอยนะครับบอยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ